สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล.พารวย มื้อนี้นวล.พารวยก็มีโอกาสมาที่วัด วัดนาเพิ่นค่ะ ที่วัดปูไผ่เก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่งมีโอกาสมาเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นว่า มีมะนาวแปลกๆอยู่นี่ เดี๋ยวไปชมนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
มีหัวมีนิ้วมือคันเบิ่งหนึ่งคือนิ้วมือครับ เอ๊ะสิเป็นหยังน้อพี่น้องน้อคือแปลกคักแท้น้อบัดนี้
หืม
สพระโชคเกิดมาก็หัวแต่เห็นนี่แหละครับ พี่น้องครับ
เป็นมะนาวบ่
มะนาวแปลกครับมะนาวที่ออกเป็นหมากเป็นลูกนี่แหละครับ ลูกมะนาวเฮานี่แหละครับ
คล้ายๆหมากงอเงี้ยวเนาะ
เป็นจั่งใดครับ พี่น้องแปลกบ่ครับ แปลกที่แปลกคือจังมันเป็นลักษณะรูปลักษณะที่ เหมือนกับ เป็นนิ้วมือหรือเป็นคันมันผู้จังหนึ่งก็ที่บอกว่าคือพญานาคคนแล้วล่ะพี่น้องครับ
คือง่วงสร้างนำเนาะ
คือง่วงสร้างน้ำครับ นี่แหละครับ คือความแปลกของมะนาวครับ อยู่วัดปูไพครับ วัดหน้าเพลินครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โดนๆเท่ากับจังสิได้มีของแปลกมาให้พี่น้องชมเนาะครับเนาะสพระโชคก็เพิ่งมีโอกาสเข้ามามื้อนี้แหละครับโดนแล้วบ่ได้มาทางนี้ได้ยินแต่ชื่อครับ
มะนาว วัดนาเพลินเนาะ
วัดปูไพเก่า
วัดปูไผ่เก่าค่ะ เป็นมะนาวแปลก เดี๋ยวนับเบิ่งมีจักไอ้แตกออกไปจักชิ้น เดี๋ยวสอมานับเบิ่งในนี่ เดี๋ยวนับเบิ่งมีจัก
ได้เข้า คันบ่เข้าก็นับบ่ครบละติ
นับเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะค่ายมือคนค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
หืม
นี่15 4อยู่15ครับ15เดี๋ยวให้ผู้อื่นมานับให้ศักดิ์สิทธิ์มานับให้เบิ่งนำครับว่ามันสิได้จักสี่แต่นับเบิ่งแล้ววันหนึ่ง15ครับ
1 2 1 2 3 4 5 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบ 10 11 12 13 14เอาก็บ่ทอพศผมก็ได้14หนึ่ง
เอานับไหม ค่ายง่วงสร้าง
15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14เอาผมก็ได้นับได้14พศ ผมนับขอบสันมันจั่งซี้นี่
นั่นแหละก็นับขอบมันแหละ นี่เด้นับไล่ขอบมานับทั้งหมดสุโตเด้อ
นับไม่ดูพศ
ก็ 15กับตัวน้อยกับสิแม่น
เออ
แม่นกับตัวน้อยนี่15 ละนี่ตัวน้อยนี่ผมบ่ได้นับ
เออ เออ15ยังวะ
ใส่ตัวน้อยได้
นับนิ้วมันทั้งหมดน่ะเป็น15ยังวะ
ครับ
มี15นิ้ว
มันจดไว้หลังอยู่นี่ มันจดไว้อยู่ใส่เลย
มันจดไว้ยืนบ่
นี่เป็นบักนาวที่แปลกเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันเด้อ อันนี้เป็นลูกมะนาวเด้อค่ะเป็นค่ายหน่วยพริก ก็เป็นรูปคือจังง่วงสร้างนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเป็นนิ้วเป็นนิ้วออกมา แปลก
นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นวัดป่าที่
มี 15นิ้วค่ะ
บ่มีไฟบ่มีน้ำครับวัดนี้ ยังบ่มีน้ำมีไฟครับ ยังบ่ทันมีไฟบ่ทันมีน้ำครับ ตอนนี้รู้สึกว่า เพิ่นว่ามีศรัทธาที่ มาเจาะน้ำบาดาลให้แล้วกันครับ ศรัทธามาเจาะน้ำบาดาลให้แล้ว ศาลาก็กำลังสร้างครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะนี่แหละครับตัวเลขสำหรับงวดวันที่ นี่ครับงวดวันที่2วันอาทิตย์ที่2พฤษภาคม
โทษเด้อค่ะไหวหน่อย
วันอาทิตย์ที่2พฤษภาคม2564ครับ เลขเพิ่นมีอยู่14546015ครับ อันนี้เลข ตัวเลขมงคลสำหรับวัดนาเพิ่นครับในวัดปูไพครับ14546015ครับ
145460 15เด้อค่ะท่านผู้ชม15 60 54 14ค่ะ นี่คือตัวเลขมงคลอยู่ที่วัดนาเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ตัวเลขมงคลค่ะ
ได้มากเลยเคยถามอาจารย์เพิ่น ไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นพยายามส้มมันส้มนี่ไปถามเพิ่นอะไรมากแบบไหน เพิ่นนับบ่นี่ก่อนนะ
อันได้บ่บ่ได้
ก็แล้วแต่ครับ
เออได้ก็ถ่ายลงเลยแล้วที่สัมภาษณ์เราคลิปตรงนี้เนี่ย
บ่ให้ทายจักหน่อยบ่หรือโอ้บ่ทายดอกบ่ทาย
บ่ถ่ายมาเครื่องเดียวก็ได้
บ่ทายก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้ผ้าไม้เพิ่นฝัน
ครับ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 
มันก็ออกฮานอยแล้ว ตัวนี้ผมฝันว่าคนมาเขียนให้มันก็ออกฮานอยแล้ว
ครับ
ตัวนี้ ถึงที่ไปที่มาอยู่กระถางธูป
โอ
มันถือ้
ครับ
ที่ไปที่มาอยู่กระถางธูป 60 ครับเดี๋ยวตัวนี้พอได้ออกฮานอย
60นี่ติ โอ้อันช่วงนั้นออกฮานอยมาหมดแล้วติครับ
ครับมันออก ฮานอยมาหมดแล้ว
ตัว 15นี่ได้มาแต่ไสค่ะ เจ้าค่ะ
ตัวหนึ่งหาที่ไปที่มาเขาเจ้ามานับอันบักนาวไป
อ๋
อ๋อ
มานับ
อ
ค่ะ
บักนาวแล้วก็
มะนาวครับ
มานับบักนาวได้ 15นี่เขาเจ้าก็ได้ตีใช้เลขไว้
ครับผม มะนาว15ซีกเนาะครับ
บาดไปบุญฟ้ายไปบุญฟ้ายเลขขันน้ำมนต์มันเขาเลขขันน้ำมนต์ก็ได้15
โอ้เลขขันน้ำมนต์อยู่บุญฝายติครับ
ครับอยู่บุญฟ้ายได้ 15 โทรศัพท์ผมอยู่หุ่นผมทายไปอยู่
ฝายบันทอนบ่ครับหรือฝายไสครับ โอ้โทรศัพท์ของพระอาจารย์
งวดหนึ่งหันมันเขาทั้งบนทั้งล่างเขาแปดมันตอนได้87แต่ว่าได้56
อืม
งวดหนึ่งหันแต่ว่าเขาเจ้า
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะจ้ะ
ครับแต่ว่าเขาเจ้าเขาเริ่มเขามาหลายนั่นแหละเนี่ย
เขาว่าหลายงวดแล้วบ่ครับพระอาจารย์ครับ
บ่ FC นะ
โอ้โอ้ครับพวกแอดมินครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ อัน นาคีเปิดซับเพิ่นมาเฮ็ดไว้นี่
อ๋อครับ
นี่ตัวนี้
ปีข้างนี้ก็มี
เอาทั้งนั้นก็มี
นี่เอา
แต่ว่ามันคือผมฝันอยู่
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ
เออต้อง
อันนี้สามตัว
อาจารย์ฝันได้ตัวใดครับ
เดี๋ยวตั้งแต่นั่งว่ากันยุคกันได้หรอก
ครับครับเดี๋ยวไปคุย
ค่ะค่ะ
เอาไปเอาน้ำห้อนมันบ่มีไฟฟ้าต้องเอาน้ำห้อนไว้
นี่เนี่ยเอาตัวเลขไปเลยไปถามเรานี่อันนี้สามตัวนี่ก็
ครับครับ
เอาเวลายังมาใส่ขึ้นแดงเนาะบาด
สอน เห็นไหมว่าสามตัว
เอายามาใส่เนาะบาด
จ้ะ นี่เด้อค่ะตัวเลข พระอาจารย์
เบิกทรัพย์หน้าขี้มาเฮ็ดไว้เขาเจ้าก็ฮกก็ออกไปเมื่อกี้
ฝัน แล้วก็
บ่ซุ่มเบิกทรัพย์บ่
ลูกไอ้มะนาว
บุญ
บุญพระโชคบ่
มะนาวมี15แม่นบ่15ซี่ อยู่น้ำหน่วยเดียวล่ะค่ะท่านผู้ชมแตกออกไป
มาซอยสร้างวัดเลยบ่บอกเอ้ยบ่มีหยังเลยนี่คำว่ามือรวดนี่
ค่ะ
ครับ ก็นี่เนี่ยประชาสัมพันธ์ไปก็สิมีผู้ มันก็สิค่อยมาแล้วอาจารย์ถ้าเลขเขาแห้งแห้งคัก
โอ้ยเดี๋ยวยังมาใส่หนูมาบาดน้ำแดงจริงๆ เขาเจ้าก็บัญชีธนาคารข่อยลงอยู่
อืม
หมดทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้มาเขาเจ้ามาเห็นวัดเขาเจ้าก็อยากซอย เขาเจ้าเบิ่งอันนี้แล้วเขาเจ้าก็อยากซอย
ครับ
นี่เด้อค่ะตัวเลข
เรื่องนอกเขาเจ้าก็อยากซอยบัด
ครับ
ว่าเพิ่นมาเปิดเอา ได้876 2527ค่ะ876 2527
เปิด หน้าที่เปิดซับบ่ฮะที่ยังเกาะ
เปิดตับหน้าขี้บ่ของ
เปิดซับหน้าที่
เดี๋ยวผมย่างไปนี่จักเบิดก่อนเด้อผมจะกลับมา
ว่าไป ว่าอาจารย์ไปนั่นบ่
บ่ไปรวดไปท้ายซุมเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ไปเข้าอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวไปใช้เบิ่งรอบๆก่อน
4 14546015เด้อค่ะ ในงวดวันที่2 พฤษภา ที่สิถึงนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ช่วงคือบริเวณวัด หน้าเทินครับ
เอาเบิ่งไว้คัน
อยู่บ้าน
โชคหมานนำวัดหน้าเพิ่นเนาะค่ะคันโชคหมานกะ พระอาจารย์เพิ่นขาดทุนทรัพย์หลายอย่างอยู่ค่ะ เพิ่นกะ น้ำใช้เพิ่นกะบ่ค่อยมี กำลังมีคนมาเจาะบ่ ศักดิ์สิทธิ์ จ้าเพิ่นกะกำลัง ขาดทุนทรัพย์อยู่ค่ะ ที่เพิ่นสิมาเฮ็ดมาสร้าง มี พระจำวัดอยู่4 รูปค่ะ ด้านนั้นก็ คือกุฏิพระอาจารย์อยู่ เรื่องไล่ไปแบบนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังน้อนี่
อันเฮ็ดแท่งน้ำมีเจ้าภาพมาเจาะบาดาลให้แต่ประเทศนอก แต่ FC เฮานี่แหละแนะนำเขามา
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ เอามาด้านนี้กะ นี่ล่ะค่ะบริเวณวัด
พุ่นระโบดอยู่รถพุ่นระโบดก็ได้โบดตะพุ่นหินศิลา
โบสถ์แต่เก่าเนาะค่ะ
หินศิลาแรง
โอ้ค่ะค่ะ
โบสถ์เก่าโบสถ์แก่
นี่บริเวณวัดเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็สะอาดสะอ้าน น่าอยู่ สงบ มี จิตศรัทธาเพิ่นมาเจาะน้ำให้ ทางวัด เพิ่นมี มาจากเมืองนอกพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเพิ่นก็คือเพิ่นอยู่แบบนี้แบบขาดทุนทรัพย์ที่สิเฮ็ด ที่สิสร้าง คันผู้ใดมีจิตใจอยากทำบุญก็เชิญเด้อค่ะ เชิญมาร่วมบุญทำบุญนำพระอาจารย์เพิ่นโทษเด้อค่ะ ไหว ภาพไหวค่ะ
ถามพระอาจารย์เฮาอยู่แม่นวลแล้วมั่นใจตัวใดเงิน หลายๆชุดนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พาชมบรรยากาศรอบวัดไปสักก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่สิได้ไป กราบนมัสการพระอาจารย์ว่าเพิ่นได้ตัวเลขมาจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไป กราบนมัสการคุยกับพระอาจารย์พร้อมกันสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ